สวัสดีจ้าพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้ลงคลิปยาวแนวนี้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะข้อยว่า เรื่องของเรื่องคือข้อยขี้คร้าน <laughs> คลิปนี้ข้อยก็ถ่ายไว้ตั้งแต่บักโดนหนึ่ง ข้อยก็บ่ทันได้มีเวลามาพากย์แล้วก็เอามาลงนำ วิดีโอนี้นะข้อยก็สิได้ไปเที่ยววัดหงษ์ทอง ตั้งแต่เด็กน้อยมานี่ข้อยก็บ่ทันพาพวกเขาเจ้าไปไสอยู่ ก็บ่ทันได้หยุดเนาะ วันแม่ข้อยก็สิไปเด้ แต่ว่าลาวสิไปกับลูกสาวหล้าลาว ลาวไปนอนกับลูกสาวลาว แล้วก็ลาวก็สิเลยไปเลยนั่นนะ ไปพ้อกันอยู่วัดหงษ์ทองพุ้นล่ะ ก่อนสิไปวัดข้อยก็สิมาแวะเอากุ้งเอาปลาหมึกที่ข้อยสั่งไว้นั่นนะ ไปวัดกลับมาแล้วพอได้ย่างสู่เด็กน้อยกินซั่นเด้ กุ้งนี่ข้อยก็เคยสั่งนำลาวตอนรอบแรกนั้น รอบนี้ก็เป็นรอบที่สอง เพราะว่าลาวขายถูก สั่งกุ้งไป 5 โล แล้วก็ปลาหมึก 2 โล รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ 840 บาทนี่ล่ะ ใส่กุ้งก็พอกินอยู่เด้ กุ้ง 5 โลก็ใส่ลังโฟมเต็มอะยะ บัดนี้ปลาหมึกฮอดบ่มีฮอดหม่องสิใส่ ข้อยก็เลยเอาไว้หลังรถเลย แดดแดดเพื่อสิไปฮอด บ่แม่นปลาหมึกข้อยสิเน่าซะบ่จัก ออกจากเอาปลาหมึกกับกุ้งแล้วก็สิตรงดิ่งมาวัดเลย วัดหงษ์ทองนี่ข้อยก็บ่ได้มาประมาณโดนแฮงแล้วล่ะ โดนอีหลี บ่แม่น 4-5 ปีที่แล้วพุ้นบ่จักข้อยบ่ได้มา มารอบนี้อีหยังอีหยังก็เปลี่ยนไปเบิดเลย จำบ่ได้ คราวแต่กี้ตลาดหม่องนี้ก็บ่มีเด้ พอมาฮอดแล้วก็สิมาหาหม่องจอดรถบาดนี้ โลนี่ก็มานำเขาคือเก่า ข้อยบ่กล้าถิ่มมันไว้บ้าน ข้อยสงสารมันเนาะ ไปไหนไปด้วยไม่ช่วยสักบาทได้ พะโลมาวัดก็มานำ พามาอยู่แต่ข้อยก็บ่ได้พามันเข้าไปในโบสถ์ดอก ข้อยสิให้พ่อใหญ่วินัยน่ะนั่งเฝ้ามันอยู่ข้างนอก <laughs> จอดรถแล้วก็สิย่างมาวัดเลยเนาะ ก็ขึ้นชื่อว่าวัดหงษ์ทองเนาะ มันก็ตั้งอยู่ใจกลางทะเลหั้นนะ ก็สิพากันย่างเข้ามาในโบสถ์เลย พ่อใหญ่วินัยก็เข็นพะโล้นั่นละ ลาวหน้าที่ลาวเนาะ เอกลักษณ์ของวัดหงษ์ทองก็สิเป็นปลาตีนนี่ล่ะ ตีนมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ เบิ่งแหน่ข้อยพากย์หมาข้อยก็เห่า บ่ได้พากย์อีหยังดอก ฟังเสียงหมาเห่านี่ล่ะ <laughs> ข้อยก็สิตรงดิ่งขึ้นไปพู้นสูงๆ เห็นบ่พี่น้อง หอคอยนะ แม่ข้อยอยู่บนนั้นเด้ ข้อยสิขึ้นไปหาลาวเนาะ ก่อนสิขึ้นไปในหอคอยนะ ข้อยก็สิมาไหว้พระก่อน ก็ตามสเต็ปเนาะพี่น้อง ไปหั้นมานี่บ่ได้ถ่ายรูปนี่มันบ่เป็นตาอยู่เด้ <laughs> ต้องถ่ายรูปก่อนเด้ จั่งสิได้เข้าไปไหว้พระ เด็กน้อยเนาะ พอได้ออกจากบ้านก็สิห้าวแหน่จักหน่อย แต่สำหรับข้อยนี่ข้อยบ่อยากออกมาดอกพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ถ้าบ่ติดว่าพาเด็กน้อยไปหั้นมานี่ ข้อยก็คือสิได้นอนอยู่บ้านนั่นแหละ บรรยากาศทะเลสมุทรปราการเนาะพี่น้อง ลมก็เย็นเย็น มื้อนี้ที่มาคนก็บ่ค่อยหลายปานใด เขาเจ้าก็สิเป็นคือข้อยละมั้ง ฮ้อนแฮงหลาย บ่ค่อยอยากออกจากบ้าน มาฮอดเนาะ ก่อนสิขึ้นไปหอคอยสูงๆ ก็สิมาไหว้พระก่อน พระขอพรเนาะ แล้วก็สิเอาอันทองนี่ไปติดพระซั่นเด้ พระเพิ่นก็หลายรูปหลายองค์แฮง พอถ่ายรวมๆกันแนวนี้โคตรขนลุกเลยพี่น้อง ปีนี้ข้อยก็บ่ได้กลับต่างจังหวัดเนาะ เพราะว่าลูกๆหลานๆข้อยขึ้นมา จากเด็กบ้านนอกก็สิมาเที่ยวกรุงเทพฯหั้นแหละบัดนี้ แต่ว่าสงกรานต์แต่ละปีข้อยก็บ่ได้กลับบ้านจักเทื่อดอก ก็มีหลายปัจจัยเนาะที่ข้อยบ่กลับ ปัจจัยแรกก็คือเงิน <laughs> โรงงานข้อยมันก็บ่มีโบนัสตอนสงกรานต์เนาะ ปีใหม่กลับบ้านก็ยังพอได้มีโบนัสกินไง สงกรานต์มามันบ่มีโบนัสเนาะ ก็งบน้อยแล้ว กลับบ้านกลับต่างจังหวัดดูหลายก็มาสิทนเงิน ไหว้พระไหว้หยังแล้วก็สิย่างขึ้นมาลิฟต์ พากันขึ้นไปบนหอคอยสูงๆนั่นเด้ ทองนี่เพิ่นก็สิมีสะพานกระจกให้ย่าง แต่ว่าข้อยบ่ขึ้นไปดอก ข้อยย้าน ขาข้อยสั่น 30 บาทเนาะ ได้ขึ้นสะพานกระจก แต่ว่าข้อยบ่ขึ้น ข้อยสิมาขึ้นลิฟต์เพื่อสิขึ้นไปบนหอคอย ซื้อตั๋วประมาณ 20 บาทนี่แหละ คนละ 20 บาท ถ้ายายวันบ่อยู่ข้างบนนี่ข้อยบ่ได้ขึ้นมาเด้นี่พี่น้อง ขาโคตรสั่นเลย ขาสั่นอีหลีเพื่อสิฮอดหอคอยข้างบนเนาะ ขนาดข้อยพากย์อยู่นี่ข้อยก็ยังขาสั่น <laughs> แต่ย้านอีหลีขึ้นลิฟต์นี่ ใจสิขาด กันขึ้นลิฟต์มาประมาณห้าหกคนนี่แหละ นั่งยืนเงียบกันเบิดซุคนเลย บ่มีไผปาก เพราะว่าย้าน <laughs> แต่ว่าพอขึ้นมาสูงๆแนวนี้วิวทิวทัศน์มันก็งามอะเนาะ พอขึ้นลิฟต์ขึ้นมาฮอดดาดฟ้ามาแล้ว ยายวันพัดลงไปแล้ว โอ้ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว ก็เลยพากันยืนชมวิวอยู่นี่ประมาณ 20 นาทีนี่ล่ะ เพราะว่าขาสั่นแฮงเป็นตาย้านคัก อยู่บนนี่ก็ลมเย็นๆ เป็นตาเอาอูมาผูกนอนเด้อข้อยว่า แนมเห็นทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะ แต่ว่าก็เป็นตาย้านข้อยว่า รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็คือข้อยย้านนั่นแหละ <laughs> ข้อยย้านความสูง บ่กล้าฮอดสิไปยืนอยู่ริมกระจก ถ่ายอยู่ไกลๆ พี้ เพราะว่าขาสั่นแฮง บ่กล้าไปยืนหม่องขอบๆ มันหั้นนะ ย้าน เด็กน้อยก็ซ่างบ่ฮู้จักย้านเนาะ บางทีไปยืนริมๆ หั้น ถ่ายวิวถ่ายหยัง ข้อยก็ยืนถ่ายอยู่ไกลๆ พี้ใด๋ ข้อยก็ได้ขึ้นมาแต่กับเด็กน้อยนี่แหละ แต่ว่าพ่อใหญ่วินัยบ่ได้มานำดอก เพราะว่าลาวเฝ้าพะโล้อยู่ข้างล่าง ไปไสมาไสคันได้เอาพะโล้ไปนำ ลาวก็บ่ค่อยได้แบบไปเที่ยวสนุกดอก ลาวเฝ้าแต่หมา แต่มันก็คือความสุขของลาวนั่นแหละ ลาวบ่อันนั้น เพราะว่าลาวฮักพะโล้แฮง <laughs> ลาวยอมเสียสละหั้นนะ ขึ้นมาข้างบนได้บ่พอคราวข้อยก็ลงแล้วล่ะ ตอนขึ้นน่ะว่าเสียวแล้ว ตอนลงนี่แฮงเสียวแฮงพี่น้อง ใจสิขาดเลยลงลิฟต์นี่ ข้อยละกั้นหายใจยามใดสิฮอด ตอนขึ้นลิฟต์น่ะว่าเสียวแล้ว ตอนลงนี่แบบโคตรเสียวเลย โอ้ย ใจสิขาดย้อน พอประตูลิฟต์เปิดออกแล้ว โอ้ย ก้าวขาก็สิบ่ออกพี่น้อง เพราะว่าขาสั่นหลาย ออกจากลิฟต์แล้วก็สิตรงดิ่งมาหาพ่อใหญ่วินัยเลย พอดีมาพ้อยายวันนั่งรออยู่ข้างล่างพี้ แม่ข้อยนะ ลาวไปนอนกับลูกสาวหล้าลาว ก็เลยได้พากันมาคนละคัน เจอกันแล้วนั่งเว้ากันสักคราวหนึ่ง แล้วก็สิพากันออกมาหากินข้าวได้บาดนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 แล้ว ยังบ่มีไผได้กินข้าวเลย ข้าวเช้าข้าวเที่ยง พ่อใหญ่วินัยก็สเต็ปเดิมเนาะ เข็นพะโล้ลูกชายลาว พี่น้องข้อยนี่หลายคนแฮงนี่ กระบะคันหนึ่งนี่บ่พอได้ ต้องไปประมาณสองคันจั่งสิพอกันนั่งเนาะ ออกมาจากวัดแล้วก็สิพากันย่างตลาดคราวหนึ่ง ฮ้อนแฮงหลาย พากันย่างตลาดคราวหนึ่งก็ได้น้ำแข็งใสแล้วผู้ละถ้วย ส่วนพ่อใหญ่วินัยลาวก็ไปสตาร์ทรถรอ ก็สิตัดภาพมาบ้านเลยบาดนี้ มาย่างกุ้งกิน กุ้งนี่ก็ย่างก็นำบ่ทัน ก็เลยพากันเอาไปนึ่งนำแหน่ นึ่งกุ้ง นึ่งปลาหมึก นึ่งหอยแมงภู่ สมาชิก ลูกหลานเหลนโหลนหลอนข้อย ญาติพี่น้องข้อยก็ประมาณ 12 ชีวิตมื้อนี้ <laughs> ลูกหลานหลายๆ วุ่นวายคัก มีแต่คนชวนไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ได้ ข้อยก็ปฏิเสธตลอดเลย ข้อยบ่อยากพาลูกหลานข้อยไป เพราะว่ามันหลายคนหลาย มันวุ่นวายแฮง ข้อยอายคน ก็เลยพากันไปเที่ยวแต่แบบญาติพี่น้องกันนี่แหละ พอดีม่วนข้อยว่า เที่ยวแต่ครอบครัวเจ้าของนี่นะ วุ่นวายแต่ครอบครัวเจ้าของซั้นเด ส่วนพ่อใหญ่วินัยนี่บ่ ลาวก็รับหน้าที่เป็นแผนกย่างคือเก่า ย่างนำเป๊กนำเนาะ ผู้ย่างก็ย่างผู้เดียวเด้ ย่างนำก็บ่ทัน เพราะว่าลูกหลานหลายแฮง ก็เลยเอาไปนึ่ง ขนาดนึ่งก็ยังนำบ่ทันเนาะ